ยอมนะครับตัวนี้ แข็งเลยนะครับแบบเขาไม่ยอมขึ้นนะครับเขาเก่งตัวโอ้โหดึงสู้ครับโอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วโอ้โห นี่มันคอกเดียวกันหรือเปล่าครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เหมือนจะใหญ่นะครับ โอ้โหโอ้โห พี่น้องของใหญ่ ดู ครับผม พบกันค้างคลองนะครับวันนี้ครับ ออกมาหาปลาไหลเช่นเคยนะครับก็ตอนนี้ออเดอร์ของเราก็ยังหาได้ไม่ครบเลยครับต้องออกมาทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็น วันสรุปผลแล้วนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับตอนนี้ผลงานของเราอยู่ที่3กิโลนะครับ ปลาไหลครับผลปลาไหลรวมของเราอยู่ที่3กิโลนะครับไปครับเดี๋ยวเราต้องไปหาตกปลาไหลกันนะครับวันนี้ต้องทำเวลานะครับเพราะว่าวันนี้วันที่12นะครับ ก็ตอนเย็นนะเขาก็จะไปบ้านเขาแล้วนะครับจะกลับบ้านครับจะเอาไว้ฝาก ญาติพี่น้องวันสงกรานต์นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปหารูปปลาไหลกันครับไปหาใส่กันเลยครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับไปครับเดี๋ยวไปมีรูสวยๆเราจะถ่ายให้ดูนะครับไปครับทำเวลาหน่อยครับวันนี้ผมมาดูรูนี้กันครับ เป็นรูที่อยู่ข้างบนนะครับจากตรงนี้นะครับผมก็ค่อยๆเปิดลงไปนะครับดินแข็งมากครับเจ็บมือครับ โอ้กว่าจะเปิดได้นะครับ มาดูกันครับ ว่าวันนี้ครับวันนี้ใช้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับกับเบ็ดชุดใหญ่ของเราเหมือนเดิมนะครับ ของหาง่ายก็ต้องใช้ไปก่อนนะครับช่วงนี้ครับหน้าแล้ง อะไรหาได้ก็ต้องใช้ไปก่อนนะครับ เลือกไม่ค่อยได้นะครับไปครับเดี๋ยวขอเตรียมเหยื่อแป๊บหนึ่งนะครับ มาสักครู่นะครับ แต่รอสักพักนะครับกำลัง เกี่ยวเหยื่อนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับดูครับดูเราเกี่ยวเหยื่อเกี่ยวอย่างนี้ครับเกี่ยวให้เต็มตัวเบ็ด ก็ใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากครับครับเดี๋ยวรุ่นนี้ขอแย่หน่อยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนครับช่วงนี้ ปักไม้แน่นๆหน่อยครับหลักของเราก็ยาวดีนะครับ ครับขอแย่สักหน่อยนะครับ ไม่ต้องแย่ลึกมากก็ได้นะครับ สักประมาณ 5-10 เซนก็ได้ครับ โอ้โหรูนี่โค้งสวยเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวจัดสายดีๆแล้วไปหารูต่อใส่กันต่อเลยนะครับ ก็จะใส่ให้ดูแค่รูนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ต้องทำเวลานะครับไปครับเดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยยามพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับไปครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับผมไปครับไปหายามปลาไหลกันครับ ปลาไหลที่เราตกไว้เมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วครับ ทิ้งไว้นานมากแล้วครับ ออกมาตั้งแต่4 โมงเช้านะครับ มาหาใส่เบ็ดปลาไหลกันนะครับ ไปครับไปหาลุ้นครับ ว่าจะ มีผลงานหรือเปล่านะครับ ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้สรุปผลงานกันนะครับว่าการล่าปลาไหลของเรา5 กิโลนี่เราจะได้สักกี่โลนะครับ ไปครับ มาดูรูแรกของเรานะครับ รูแรกที่ผมเห็นว่ากินนะครับ เดินมาแล้วเห็นว่ากินนะครับ ผมใส่ไว้เป็นรูใต้น้ำนะครับ น้ำมันขึ้นนะครับ ผมก็ลองใส่ไว้นะครับ ก็ลองดึงดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ตึงนะครับ ตึงนะครับ โอ้โหอยู่เหมือนจะอยู่นะครับ อุ้ยมีตัวครับ ผมว่ามีตัวนะ ดูน้ำนี่ครับ โยบขึ้นโยบลงเลยครับ ค่อยๆขึ้นมานะครับ ขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ นะครับค่อยๆมาครับ โอ้โหโหสู้ครับสู้ครับ ครับใจเย็นๆครับรูอยู่ใต้น้ำนะครับ เราต้องค่อยๆดึงนะครับ รูมัน เหมือนจะคดด้วยนะครับ เราต้องเลยต้องค่อยๆดึงดูครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเหมือนจะใหญ่นะครับ โอ้โหโอ้โหพี่น้องของใหญ่โอ้ โหดู โอ้โห รูเล็กๆนะครับ ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ครับ ดูครับ โอ้โห ยาวอาดลาดเลยครับดูครับ โอ้โหตัวแรกเล่นของใหญ่เลยนะครับโอ้ ไม่ธรรมดานะครับอย่างนี้ใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ เฮ้ยตัวแรกเล่นของใหญ่เลยครับหมายมาแล้วครับแต่ขอเก็บก่อนนะครับ ผมมาดูตรงนี้รูครับรูแรกที่เราใส่ไว้นะครับ อยู่ข้างๆรูเมื่อกี้นี่เลยนะ นี่ครับสายเหลือน้อยครับผม เดี๋ยวลองดึงดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นไงครับ ดูครับเมื่อกี้เล่นของใหญ่มาครับ นี่ครับสายเหลือน้อยครับเดี๋ยวลองดึงกันดูนะครับว่าจะเป็นไงครับ โอ้หย่อนๆนะครับตั้งแต่จะขึ้นมาอยู่ปากรูอีกนะครับโอ้อยู่ครับอย่างนี้อยู่ครับ ผมว่าอย่างนี้อยู่ครับถึงสู้แล้วนะครับ ค่อยๆขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้ โอ้โหสู้อยู่นะครับ สู้เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เผื่อจะมีไซส์ด้วยนะครับ โอ้ไม่ยอมไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับโอ้โหไม่ยอมไม่ยอม โอ้ไม่ยอมนะครับตัวนี้ แข็งเลยนะครับแบบเขาไม่ยอมขึ้นนะครับเขาเก่งตัวโอ้โหดึงสู้ครับโอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วโอ้โห นี่มันคอกเดียวกันหรือเปล่าครับดูครับตัวเท่ากันเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับตัวสองโอ้โหของใหญ่ครับ ดูครับ โอ้โห เหนียวไฟสวยๆเลยครับ โอ้โหหมานจริงๆนะครับวันนี้ของใหญ่ของใหญ่ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดมือครับเดี๋ยวอดครับ โอ้ ดูครับดูครับโอ้โห หลุดมือครับเกือบอดกินนะครับ โอ้ยหมานมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ ตรงนี้หนึ่งรูนะครับผมว่าสามหลังนี่เหมือนจะกินสามหลังเลยนะครับ เดี๋ยวลองดึงรูนี้กันอยู่ดูนะครับติดติดกันเลยนะครับ ดูครับลองดูครับว่า จะได้สามแต้มเลยหรือเปล่านะครับ โอ้สงสัยจะไม่อยู่นะครับ โอ้ไม่อยู่จริงๆนะครับกินแต่ไม่ติดนะครับ โอ้ รูนี้ทำไมกินไม่ติดนะครับโอ้น่าเสียดายครับ ไปครับผมเราไปดูรถรูต่อไปครับ ครับผมก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ ได้ปลาไหลมา3แต้มนะครับมีอีกลุงไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าเขาเปิดเพลงฉลองสงกรานต์นะครับ เราก็กลัวติดลิขสิทธิ์เขานะครับก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะครับมาครับมาช่างปลาไหลแล้วจะได้สรุปผลงานกันเลยครับ3แต้มนี่ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราลองสรุปกันดูนะครับ ปลาไหลของเรา ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่3 โล 1นะครับ3 โล 1 ขีดมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ กี่กิโลนะครับแต่มือผมนี่ผมว่าประมาณ กิโลครึ่งนะครับเดี๋ยวลองชั่งดูนะครับว่ามือผมจะเป็นไงครับ โอ้กิโลก็ตั้งไม่ตรง นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตั้งกิโลดีๆกันนะครับ โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ มาครับ โอ้โห พี่น้องครับ เกินไปขีดเดียวเองนะครับดูครับที่ผมบอกว่าโลครึ่งนะครับนี่มันเกือบโล 6นะครับโอ้โห ขอทำดีๆนะครับ ครับนี่โลครึ่งนะครับ แล้วก็ เกือบโล 6นะครับดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมเทผลงานให้ดูนะครับว่าจะได้ ตัวใหญ่ขนาดไหนครับนะครับลองดูผลงานครับดูผลงานของเรานะครับโอ้โห นี่ครับได้โลครึ่งนะครับโลครึ่งกับ3 โล 1เป็น4 โล 6นะครับ โหอีกนิดเดียวนะครับจะได้ เท่าที่น้าเขาอยากได้เลยนะครับแต่ว่าเราก็ได้เท่านี้ครับแต่ก็ยังถือว่าภารกิจนี่สำเร็จนะครับยังมีปลาไหลให้เขาอยู่นะครับ นี่ครับดูครับตัวสวยๆเลยนะครับ ตัวสวยๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มาหมาเอาวันก่อนที่น้าเขาจะกลับบ้านนะครับก็ยังดีครับยังได้ครับครับผมแล้วก็มีอยู่แค่นี้นะครับได้ พอสมควรนะครับได้ไป4 โล 4 โล 7นะครับ ทั้งหมดเป็น4 โล 7นะครับก็วันนี้ก็วันที่12 เมษายนพรุ่งนี้ก็ขึ้นปีใหม่ไทยครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยพี่น้องทุกท่าน FC นะครับขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ